ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันมาทำงานก่อนเวลา1 ชั่วโมง ยังไงก็ไม่ได้อะเอางี้แล้วกันหยุดยาวสิ้นปีเธอค่อยกลับ
คุณมีเหตุผลอะไรถึงไม่ให้เขาลางานล่ะ
ก็ในขณะที่คนอื่นเขาทุ่มเททำงานเพื่อองค์กรแต่เขากลับจะลากลับบ้านโดยอ้างว่าญาติเสียมันไม่ยุติธรรมกับคนที่เขาทุ่มเทแล้วก็อยู่ทำงานเลยนะคะบอสถ้าดิฉันทำอย่างนั้นแล้วฉันจะควบคุมคนที่เหลือได้ยังไงล่ะคะบอส
เชิญค่ะ
บอสคะบอสเรียกดิฉันมาบอสมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ยอดขายปีนี้ของเราใกล้จะทะลุเป้าแล้วนะ เดี๋ยวเธอกับทีมงานช่วยไปจัดโปรส่งท้ายปีเพื่อส่งเสริมการขายให้บ้านในโครงการของเราด้วยนะ
รับทราบค่ะบอส
ถ้าเกิดว่ายอดขายเป็นไปตามที่กำหนดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเพิ่มโบนัสให้เป็น2 เท่าเลย
ค่ะดิฉันกับทีมงานจะช่วยกันทำให้เต็มที่เลยค่ะ ฮัลโหลทีมงานที่น่ารักทุกคนฟังทางนี้ค่ะ มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบก็คือว่าตอนนี้มันใกล้จะสิ้นปีแล้วบอสอยากจะให้เราช่วยกันจัดโปรกระตุ้นยอดขายถ้าหากว่าเราทำตามยอดที่เราตั้งไว้ได้เนี่ย บอสบอกว่าโบนัสปีนี้จะจ่ายให้เราเป็น2 เท่าค่ะ
เย้ หัวหน้า เดี๋ยวพวกเราจะทำสุดความสามารถเลยนะคะ
โอเคดีมากงั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันมาทำงานก่อนเวลา1 ชั่วโมงแล้วก็เลิกงานหลังเวลาอีก1 ชั่วโมงที่สำคัญเลยงดขาดลามาสายอยากให้ทุกคนทำเพื่อองค์กรกันหน่อยให้เต็มที่นะโอเคทุกคน
ได้เลยครับหัวหน้า
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะหัวหน้า นี่นี่ ที่เดิมที่เดิมนะ โอเค
แพตตี้ มาหาฉันหน่อย
ได้ค่ะ
นี่แพตตี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือหนูอยากจะลางานนะคะ
ลางานจะบ้าหรือเปล่าเราเพิ่งคุยกันมาเมื่อกี้เองนะ
คือหนูเพิ่งได้รับข้อความมาเมื่อเช้าอะค่ะว่า คุณป้าหนูเสียแล้วหนูเลยอยากจะลางานจริงๆนะคะ
ฟังนะว่าป้าเธอเสียไม่ใช่แม่เสียเธอไม่ต้องกลับก็ได้อยู่ช่วยกันทำยอดขายก่อนสิ
แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะคะ
ยังไงก็ไม่ได้อะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขาทุ่มเทกันทำงานเพื่อองค์กรแต่เธอจะลากลับบ้าน เอางี้แล้วกันหยุดยาวสิ้นปีเธอค่อยกลับ
คือ คือ เขาไม่ให้หนูลางานนะคะ หนูคง กลับไปร่วมงานด้วยไม่ได้จริงๆ
ฮัลโหลคุณเอ คุณเข้ามาหาฉันที่ห้องหน่อยสิ เชิญค่ะ
ค่ะบอส
คุณอนุมัติวันหยุดให้แพตตี้เขาเถอะ
แต่ว่าถ้าดิฉันทำอย่างนั้นแล้วฉันจะควบคุมคนที่เหลือได้ยังไงล่ะคะบอส
แล้วคุณมีเหตุผลอะไรถึงไม่ให้เขาลางานล่ะ
ก็ในขณะที่คนอื่นเขาทุ่มเททำงานเพื่อองค์กรแต่เขากลับจะลากลับบ้านโดยอ้างว่าญาติเสียมันไม่ยุติธรรมกับคนที่เขาทุ่มเทแล้วก็อยู่ทำงานเลยนะคะบอส
แล้วคุณรู้ไหม ว่าแพตตี้เขากำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก คนที่เลี้ยงดูเขาก็คือคุณป้าคนนี้
เรื่องนี้ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ
ฉันเข้าใจคุณนะว่าคุณอยากจะทุ่มเททำงานเพื่อผลงานของบริษัท แต่ก่อนที่คุณจะปฏิเสธเขา คุณน่าจะถามเหตุผลเขาก่อนนะ คุณรู้ไหม เมื่อกี้ฉันได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ
อืม ดิฉันรู้สึกผิดจริงๆค่ะบอส
เชิญค่ะ
ค่ะบอส
คุณเอหัวหน้าคุณเขาแจ้งเหตุผลที่คุณจะลาหยุดให้ฉันทราบแล้วนะ
แต่ว่า
เขาเป็นหัวหน้าที่ดี คิดและกังวลเพื่อบริษัท เขาก็เลยมาปรึกษาฉันน่ะ เธอสบายใจได้นะ กลับไปทำธุระเถอะ
ขอบคุณบอสมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าด้วย
อ่ะ นี่ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากบริษัทนะ รับไว้สิ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
เธอไปเถอะ คุณเอ คุณรู้ไหม ระหว่างองค์กรกับพนักงานมีความสำคัญเท่าเทียมกัน พนักงานให้เกียรติองค์กร องค์กรก็ต้องให้เกียรติพนักงาน ถ้าองค์กรเห็นแค่พนักงานเป็นเครื่องจักรในการทำงาน จะมีพนักงานคนไหนรักและยอมเสียสละให้กับองค์กร คุณอย่าลืมสิ ฉันก็เคยผ่านการเป็นพนักงานมาก่อนนะ
ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะบอส เดี๋ยวพวกเราที่เหลืออยู่จะช่วยกันทำงานแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะบอส ไม่ต้องห่วง